ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานนะคะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ค่ะ เราก็จะเตรียมเกสรนะคะ ไว้ติดตรงกลางเหรียญโปรยทานตามตัวอย่างเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมริบบิ้นสีค่ะ ไว้ใช้สำหรับทำกลีบดอกเหรียญโปรยทานนะคะ ตามตัวอย่างเลยค่ะ ค่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมริบบิ้นสีขาวค่ะ เบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะพับครึ่งค่ะ และเราก็จะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราพับครึ่งแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานสี่ค่ะ เราก็จะหยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ ตามด้วยเส้นที่สองนะคะ ประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามค่ะ มาประกบกับเส้นที่สองค่ะ และตามด้วยเส้นที่สี่นะคะ ในส่วนที่เราพับครึ่งค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรก แล้วก็คล้องเส้นที่สามค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน แล้วก็จะได้ฐานสี่ โอเคค่ะ เมื่อได้ฐานสี่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มทำฐานแปดค่ะ เราก็จะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนเส้นใดก่อนก็ได้ พับเฉียงไปทางด้านขวามือ นะคะ ไล่พับไปจนครบทั้งหมดสี่เส้นค่ะ ค่ะ เมื่อถึงเส้นที่สี่แล้วนะคะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรก แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ฐานแปด โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐานแปดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานลูกส้มค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ ค่ะ เมื่อเราหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาแล้วนะคะ ตามด้วยเส้นที่สองค่ะ เราจะไล่ไปทางขวามือมาประกบกับเส้นที่หนึ่ง และเส้นที่สามค่ะ มาประกบกับเส้นที่สอง และเส้นที่สี่ค่ะ มาประกบกับเส้นที่สาม ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นแรกวางลงไปด้านล่าง เส้นที่สองก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน และเส้นที่สามก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน และเส้นที่สี่ก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ จากนั้นสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสี่เส้น เราจะหยิบเส้นแรกค่ะวางลงไปด้านล่าง เส้นที่สองค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรก แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน เส้นที่สามค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรก และโผล่ในห่วงที่สองค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน และเส้นที่สามค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรก และโผล่ในห่วงที่สาม แล้วเราดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราได้ฐานลูกส้มแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านเพื่อทำการวางทับค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ แล้วเราก็จะเลือกเส้นที่อยู่ด้านในนะคะ วางทับไปทางด้านหน้า โดยเราจะเว้นระยะห่างทางด้านซ้ายมือประมาณสามเส้นค่ะ โอเคค่ะ เส้นที่สองเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือ ทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นนะคะ ค่ะ เมื่อเราสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้น เราจะหยิบเส้นแรกที่อยู่ฝั่งด้านในค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรก แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน เส้นที่สองค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรก และโผล่ในห่วงที่สองค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน และเส้นที่สามค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรก และโผล่ในห่วงที่สาม แล้วเราดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดเก็บค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ สอดไปทางด้านหน้า แล้วเราก็จะเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ ประมาณนี้ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน โอเคนะคะ จากนั้นค่ะ เส้นที่สองค่ะ เราก็จะไล่ไปทางขวามือนะคะ ทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นสีที่เราเตรียมไว้ค่ะ มาสอดให้พอดีกับเส้นสีขาวที่เหลืออยู่ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นสีที่เราเตรียมไว้ค่ะ หยิบขึ้นมานะคะ เราจะนำส่วนที่เป็นกากเพชรค่ะ ออกมาด้านนอกนะคะ และเราก็จะสอดใต้ฐานลูกส้มนะคะ เว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ ประมาณนี้ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นสีนะคะ ให้พอดีกับเส้นสีขาวที่เหลืออยู่ค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดริบบิ้นออกนะคะ และเส้นถัดไปค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาดูค่ะ ค่ะ เราจะไล่สอดไปจนครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะ แต่ในคลิปเราตัดออกนะคะ เพื่อเราลดความยาวนะคะของคลิปนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็จะวางฐานลูกส้มขึ้นมาด้านหน้าประมาณนี้ค่ะ และเราก็จะเริ่มทำกลีบด้านบนกลีบแรกเลยนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ ม้วนโค้งออกมาด้านนอกค่ะ ใช้ปลายม้วนเข้าไปด้านใน แล้วเราก็จะม้วนเป็นรูปทรงกลวยนะคะ แล้วเราก็จะสอดใต้เส้นด้านหน้าหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็โผล่เว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ลักษณะนะคะ กลีบรอบแรกนะคะ เส้นแรกประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเส้นที่สองค่ะ เราก็จะไล่ไปทางด้านขวามือทำเหมือนเดิมค่ะ ม้วนโค้งริบบิ้นออกมาด้านนอกนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นก็จะม้วนเป็นรูปทรงกลวยค่ะ แล้วก็สอดใต้เส้นด้านหน้าเว้นไปหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็โผล่เว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เราก็จะได้ลักษณะกลีบเส้นที่สองประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเส้นถัดไปนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปทางด้านขวามือนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบด้านบนรอบแรกจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จัดแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดกลีบค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านนะคะ ค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ สอดไปทางด้านหน้า แล้วก็จะเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันประมาณนี้ เส้นที่สองนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำค่ะ ไปทางด้านขวามือทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดกลีบจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มทำกลีบรอบที่สองตามตัวอย่างประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ ม้วนขึ้นไปด้านบนเป็นรูปทรงกลวยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้ปลายสอดใต้เส้นสีขาว ด้านหน้าเส้นที่เราหยิบค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน ก็จะได้ลักษณะของกลีบที่สองรอบแรกประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เส้นที่สองนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านขวามือ ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่ทำกลีบรอบที่สองจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จัดแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบรอบข้างหนึ่งรอบค่ะ เทคนิคในการทำกลีบนะคะ เราเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะขึ้นมา แล้วก็ม้วนโค้งออกมาด้านนอก แล้วก็ข้ามไปหนึ่งกลีบสอดเก็บในช่องถัดไปประมาณนี้ค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน เส้นที่สองก็จะไล่ไปทางด้านขวามือค่ะ ผลักริบบิ้นขึ้นไปด้านบน แล้วก็ม้วนโค้งออกมาด้านนอกนะคะ แล้วก็สอดข้ามไปหนึ่งกลีบค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะไล่วนทำซ้ำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบด้านบนนะคะ รอบข้างจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นสังเกตว่าเส้นสุดท้ายค่ะ เราจะสอดเข้าไปด้านในนะคะ ของกลีบแรกนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ลักษณะของกลีบรอบข้างจนครบทั้งหมดแปดเส้นค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดกลีบริบบิ้นค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ จัดให้สวยงามตามที่เราต้องการค่ะ และเราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมานะคะ แล้วก็จะทำการสอดเก็บค่ะ โดยเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ ม้วนโค้งไปทางด้านหน้า แล้วก็สอดใต้เส้นนั้น แล้วดึงริบบิ้นขึ้นด้านบน ประมาณนี้นะคะ และเส้นที่สองค่ะ เราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำซ้ำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบรอบข้างอีกรอบค่ะ ค่ะ เทคนิคในการทำกลีบรอบข้างก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ ม้วนโค้งออกมาด้านนอกประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็สอดบนเส้นถัดไปนะคะ แล้วดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างค่ะ ก็จะได้ลักษณะของกลีบเส้นแรกประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเส้นที่สองนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบรอบที่สองจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดกลีบริบบิ้นค่ะ และตัดในส่วนที่เหลือออกค่ะ เทคนิคในการสอดเก็บนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ พับเข้าไปด้านในให้พอดีกับเส้นด้านหน้า แล้วก็ตัดในส่วนที่เหลือออกค่ะ แล้วก็สอดใต้เส้นนั้นประมาณนี้ค่ะ เส้นที่สองนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตกแต่งนะคะ ติดเกสรตรงกลางเหรียญโปรยทานตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนใดเข้ามาชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ